สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ คุณวิกรมกรมดิษฐ์กับผมตั้งวงแล้วครับ จิบกาแฟ วิเคราะห์สถานการณ์โลกที่ร้อนแรงที่คนไทยควรจะต้องติดตาม และควรจะต้องสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ไม่มีเรื่องไหนใหญ่ในระดับโลกเท่ากับเรื่องฉากวิวาทะระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับเซเลนสกี้ผู้มาเยือนจากยูเครน มีลูกผสมด้วยรองประธานาธิบดีเจดีแวนส์นั่งอยู่ข้างๆ ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาซัดผู้มาเยือนอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เราไม่เคยเห็นการทูตระดับโลกเนี่ยที่ร้อนแรงขนาดนี้ชี้หน้าด่ากันต่อหน้าต่อตาทั้งๆที่เป็นพันธมิตรอเมริกายูเครนนี่รวมหัวกันสู้กับรัสเซีย แต่นั่นคือยุคของโจไบเดน วันนี้พอโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเกมมันเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ และฉากที่เห็นทั้งโลกวันนี้เนี่ยผมจะชวนคุณวิกรมคุยว่า เอ๊ะ ตกลงการทูตระดับโลกนี่เขาชี้นิ้วด่ากันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วที่อยากจะให้คุณวิกรมช่วยมองคือ ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั่งดูข่าวนี้ที่ปักกิ่งเหมือนกับที่เราดูเนี่ยนะท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจะคิดยังไง จะจะจะช่วยยังไงว่าโลกนี้มันร้อนเกินไปแล้ว อย่าทะเลาะกันหรือยังไง สวัสดีครับคุณวิกรมสวัสดี
สวัสดีครับ คุณวิชัยแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
แต่ผมอยากให้ดูประโยคนี้ที่ทรัมป์พูด สะท้อนถึงวิธีคิดของทรัมป์
อือฮึ
ตอนหนึ่งทรัมป์บอกเซเลนสกี้ว่า the problem is I have empowered you to be a tough guy
อืม
ปัญหาคือผมเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเป็น tough guy ได้ เป็นคนที่เสียงดังได้
อือฮึ
ผมเป็นคน empower คุณนะ ผมเป็นคนทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่กล้ามาเถียงกับผม
อืม
and I don't think and I, I don't think he'll be a tough guy without the U S แล้วก็คุณเป็น
เออ เออ
tough guy ไม่ได้ถ้าไม่มีอเมริกา back คุณ ฉะนั้นที่คุณเถียงผมเนี่ยเพราะว่าอเมริกา
เออ
back คุณ and your people are very brave
เออ อือฮึ
คนของคุณเนี่ยกล้า but you are either going to make a deal or we are out นี่
อือฮึ
ถ้าคุณไม่ดีลนะ เราถอนตัว
เออ
ขู่เลยนี่นี่เรียกว่า ultimatum คือเป็นคำยื่นคำขาดเลย
เออ เออเออ
ต้องยอมผม มิฉะนั้นอเมริกาจะถอยตัวถอนตัวออก and
เออ
we are out แล้วถ้าเราออกไปข้างนอก เราเลิก เราไม่เอากับคุณ you you will fight it out คุณก็จะสู้เอง I don't think it's going to be pretty ผมไม่คิดว่ามันจะสวยหน้าภาพนี้
อืม อือฮึ
You are, you are in a much better position, but you are not acting at all thankful.
อืม
คุณน่ะไม่ thankful เลย คุณไม่กตัญญูเลย คุณไม่รู้สึกขอบคุณเลย and that is not a nice thing และมันไม่ดีนะ
เออ
คุณทำตัวเอง
เออ
I'll be honest, that's not a nice thing. เวลาคุณวิกรมบอกใคร
เออ
เฮ้ย อันนี้มันไม่สวยเลยนะ ที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร
เออเออวันนี้ถ้าเกิดว่า สิ่งที่จะจบลงเนี่ย ตอนนี้คุณสุทธิชัยคิดว่าพวกยุโรปเขาจะมองสัมภาษณ์นี้ยังไงบ้าง อี ยู
ยุโรปนี่เขาก็รวมตัวกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้นำยุโรปก็ขึ้นข้อความในโซเชียลมีเดียประกาศสนับสนุนยูเครนครับสนับสนุนเซเลนสกี้ครับไอ้ตรงนี้น่าสนใจคือคุณวิกรมกำลังจะเห็นอเมริกากับยุโรปเนี่ยค่อยๆถอยห่างออกไปนะเพราะไอ้สงครามเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยคุณวิกรมคิดว่าดีหรือไม่ดีแล้วผมคิดว่าถ้าคุณวิกรมนั่งอยู่ที่ห้องทำงานประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอนเนี้ย สีจิ้นผิงเนี่ยมองเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะเก๊กซิมปวดหัวดีใจเสียใจหรือชักงงง
อือฮึ ผมมองได้สองภาพนะ
อืม
หนึ่งแน่นอนน่ะถ้าวันนี้ถ้าเป็นกวนของฝ่ายตรงข้ามปูตินปูตินนี่ตบมือยิ้มเลยนะโอ้
อืมอืมอืม
เฮียทรัมป์เรานี่นะเอ่อช่วยแล้วก็ต้องการให้จบคุณชัยคิดว่าเอ่อจุดแรกก่อนปูตินนี่ happy ไหม
อ๋อ happy สิ <laughs> ภาพนี้
อะ
happy สิแฮปภาพนี้เอ้ยปูติน
เออ
happy เพราะว่าเห็นทรัมป์ซัดเซเลนสกี้นี่เอาดีใจแล้ว
เออแล้วคุณวิชัยคิดว่าฉีมองแล้วคุณวิชัยคิดว่าฉีเขาคิดยังไงกับสถานการณ์อย่างนี้
ผมถึงถามคุณวิกรมไงคุณวิกรมอ่านใจสีเก่งกว่าผมอยู่แล้วแต่ผมเดานะ
เออ
สีไม่ happy หรอกภาพอย่างนี้มันทำให้สงครามมันลากยาว
อืม เออ
โลกมันปั่นป่วน
เออ
แล้วยิ่งเห็นทรัมป์กระโดดตูมอยู่ข้างปูตินตลอดผมไม่เชื่อว่าลึกๆแล้วสีจิ้นผิง happy ที่ทรัมป์กับปูตินสนิทกันมากขึ้นนะ
เออเออเออ
ใช่ไหม
เนี่ยใช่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 
คุณวิกรมว่าไหม อ่า แล้วคุณวิกรมวิเคราะห์ต่อที่ว่าสีจิ้นผิงจะมองข่าววันนี้ยังไง
ผมว่าแกก็สยิวนะ
อืม
ว่าเออเฮ้ยไอคนที่มันเป็นเท่าแก่เนี่ยนะมันทำอะไรเนี่ยมันไม่
อืม
มันไม่คุยกับทั้งคณะครมไม่ปรึกษา
อืม อืมอืม
ไม่มีสภาล่างสภาบนเลยอีเอามุมมองของอีอีเอาแกความเป็นเท่าแก่
อืม อืมอืมอืม
เป็นเป็นเป็นหลักใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นมันทำให้จีนเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกนะ
อืม
ว่าไม่มั่นใจในความสัมพันธ์หรืออนาคตระหว่างจีนกับอเมริกา
อืม อืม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 
ผมมองว่าฉีเรียกว่าลดความมั่นใจตรงนี้ไปเยอะเลย
อืมอืมอืม
ฉะนั้นจะทำให้การร่วมมือระหว่างจีนกับอเมริกานั้นน่ะมันมีช่องว่างมากขึ้น
อืม
แล้วอันนี้มันก็จะทำให้อเมริกาเนี่ย นะจะต้องลงทุนลงแรงกับจีนหรือจะต้องเสียเวลากับจีนอีกเยอะเลยคุณวิชัยมองว่าวันนี้จีนต้องระวังตัวเรื่องทรัมป์เนี่ยหลังจากดูคลิปอันนี้ไปแล้วเนี่ย
มา
เพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เอ้ยหนักเลยถ้าสีจิ้นผิงบอกถ้าเจอฉันแล้วก็มาโอ้ยซัดกันอย่างนี้เราก็ไม่ไหวแต่แต่ยังไงสีจิ้นผิงไม่ไม่ไม่ทะเลาะด้วยหรอก
เออ
สีสีจิ้นผิงจะบางตัวเป็นผู้ใหญ่ จะนิ่ง
อืม
และทรัมป์ก็เกรงใจ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้สองสามวันก็มีมาครอง
เออ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสไป
เออ
มี เคียร์สตาร์เมอร์นายกอังกฤษไปเจอทรัมป์ทรัมป์ก็เรียบร้อยดีนะ
อืม
ทรัมป์ก็รู้นะว่าควรจะขู่ใครใครควรจะไม่ขู่ใครนะ ไหมอ่าทรัมป์นี่เขาฉลาดเขาดูว่าไอ้คนนี้เหยียบได้ไหมไอ้คนนี้ฟาดได้ไหมอืม
คุณทวิชัยแกเอ่อเอ่อเอ่อรู้สึกไหมว่าทรัมป์เนี่ยบอกเฮ้ยไอ้แวน หรือไปซอยก่อนวะ ว่าจะว่าจะ
ผมว่าไม่ต้องเตรียมเลยผมว่ารู้รู้นิสัยกัน ถ้า
เพราะ
ถ้าถ้าแวนส์เนี่ยไม่ออกมาปัดเอ่อปกป้องนายนะทรัมป์
เออ
แวนส์สวยนะ
สวยสวย
เมื่อกี้ทำไมอยู่นิ่งวะเมื่อกี้อยู่ไม่ออกมาปกป้องอะสวยนะอ่าหันมาถามอีกทีเมื่อกี้อยู่ทำอะไรอยู่วะ ไม่ปล่อยให้ไอ้ปล่อยให้ไอ้สกี้เนี่ยมาอัดฉันได้ไงวะอะไรเนี่ย
เฮ้ยแต่คุณวิชัยคิดว่าถ้าคุณวิชัยเป็นทรัมป์เนี่ย คุณชัยจะต้องใช้ นะเบอร์สอง แล้วก็มีเบอร์สามนั่งรออยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหมเฮ้ยหรือไปลุยก่อน
อืม
นะเดี๋ยวอ้วจะนั่งดูเหตุการณ์อ้วนั่งดูว่าอ้วจะทำยังไง
อืม
ใช่ไหมจะเป็นเป็นแผนอย่างนี้ไหม
ผมไม่คิดว่าทรัมป์ต้องเตรียมเลยนะทรัมป์รู้ว่าลูกน้องแต่ละคนรู้หน้าที่เองอย่าปล่อยให้ไอ้เซเลนสกี้มาอัดข้านี่ใช่ไหม
วันนี้ทรัมป์ก็ดูแหละเอ้ย เอ่อหรือเป็นเบอร์สองหรือซอยเต็มที่ <laughs> แล้วก็ดูหน้าดูแววตาของเซเลนสกี้เนี่ย
อืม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 
เอ้ยของมันขึ้นนะ
อืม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 
แวนซ์เข้ามาถึงก็อัดตุ่ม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 
อืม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 
ใช่เปล่าเซเลนสกี้ตอนนั้นเรื่องอุณหภูมิชักเริ่มสูงแล้ว
อืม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 
หน้าตานี่ดูจากแววตานี่คงจะดูออก
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วเซเลนสกี้นี่ก็ไม่กลัวเลยใช่ไหม
อืม
คุณวิชัยคิดว่าเซเลนสกี้เนี่ยนะสามลุมหนึ่งหรือจะเป็นกี่ลุมหนึ่งเนี่ย คุณวิชัยคิดว่าเซเลนสกี้ มีสภาพ ของความสามารถหรือความที่จะสู้เนี่ย คุณสุวิชัยคิดว่าว่าเต็มร้อยไหม
ก็เป็นนักสู้นะก็เป็นนักสู้นะแต่ว่า ก็อารมณ์พาไปผมว่าอารมณ์พาไปด้วย เพราะว่ามาถึงจุดนี้เซเลนสกี้ไม่ได้มีอำนาจต่อรองขนาดนั้น
ใช่
แต่เขาคงทนไม่ได้ที่โดนเจดีแวนส์เนี่ยไอ้แวนส์เนี่ยนะเล่นเขาเล่นเขาก่อน แล้วก็ ทรัมป์อัดต่อเนี่ยฉะนั้นหัวร้อนไปหน่อยแล้วผมเชื่อว่าถ้าบอกขอโทษไหมแกคงมาขอโทษแหละ อย่ายุโรปคงทำตัวเป็นกลางแต่เป็นไปได้ไหมว่าสีจิ้นผิงจะเป็นคนกลางคุณวิกรม เกาใจ
เอาใจเนี่ยสีเขาไม่ใช่เป็นคนที่ มีนิสัยหรือชอบ เจาะแจ๊ะ สีจะวางเป็นพระประธาน
แต่
วางตัวนะ
ว่านี่เป็นจังหวะดีนะมันมีช่องว่างให้จีนเล่นบทนี้ได้นะเพราะมันไม่มีผู้ใหญ่เหลืออยู่นั่นนี่ในโลกนี้
เออ
ไม่มีตัวเฮียที่บอกใจเย็นๆเฮ้ยพวกลือ
<laughs>
อย่าทะเลาะกันเนี่ยไม่มีนะนี่เหลือแค่เฮีย
เออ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 เอ๊ะคุณวิชัยพูดก็ถูกนะ
เดียวนะ
ในโลกนี้จะมีใครที่ตอนเนี้ยเขาจะเกรงใจมั่ง
อืม อืม
นอกจากเฮียสีแล้วมีใครอีก
อืมไม่มีแล้วไงใครอ่ะ
ในโลกนี้มีใครไหมเท่าที่ดูดูโง่เฮงเท่าที่ดูดูแล้วมีความ
มีไหม
มีน้ำหนักมีบารมี มีทุกอย่างเหมือนเฮียสีนี่ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีมันก็ถึงอันตรายโลกมันถึงอันตรายไง
เออ
ฉะนั้นอยู่ดีๆเนี่ยทรัมป์
อืม
ทำให้สีจิ้นผิงมีบทบาทโดดเด่นขึ้นมาทันที
อืม
ว่าเป็นคนเดียวที่ไม่อยู่เหนือการความขัดแย้ง
เออเออเออ
ไม่ต้องประกาศ
เออ
อยู่ เหนือความขัดแย้ง
อืม
บทบาทของสีจิ้นผิงนี่จะโดดเด่นมากเลยถ้าสีจิ้นผิงจะบอกว่า ใจเย็นๆต่อสายไปถึงทรัมป์บอกมิสเตอร์
เออ
President เอ่อผมคิดว่า เรานะใจเย็นๆคุยกันเพราะว่าโลกทั้งโลกมองอยู่
อืมอืม
และถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะ คุยกับเซเลนสกี้ให้ขอโทษท่านแต่ว่าท่านก็ต้องหาทางตกลงกันให้ได้นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงปูตินเพื่อนผมสหายผม
เออ เออ
ปูตินอยู่ใจเย็นๆอยู่อย่าฉวยโอกาสอันนี้ถ้าฉวยโอกาสนี้เดี๋ยวคนจะมองว่าอยู่ ไปใช้ทรัมป์ต้องให้ทรัมป์เขาดูเป็นตัวของตัวเอง
เออ
ถ้ายุโรปมองว่าทรัมป์ถูกยูใช้เนี่ยมันไม่ช่วยนะ เออดังนั้นเนี่ยคุยกันสามฝ่าย
อืม
โอ้ยสีจิ้นผิงถ้าเล่นบทนี้นี่เป็นวีระบุรุษโลกเลยนะ
แต่โดย character แล้วก็โดยเอ่อ position ของ สีจิ้นผิงเนี่ยคุณที่ชัยคิดว่าสีจิ้นผิงจะกระตือรือร้นที่จะมาทำงานนี้หรือ
ไม่จะไม่โอกาสมันมาแล้วถ้าโอกาสนี้จีนไม่ฉวยโอกาสสีจิ้นไม่ฉวยโอกาสนี่พลาดไปเลยนะเพราะปล่อยให้โลกมันปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะ
ใช่ใช่ เออ
แล้วทุกคนก็จะหันมามองจีนว่าจีนอ่า what do you think?
อืม แต่โดยโดยเอ่อลักษณะนิสัยใจคอแล้วจีนก็
นิสัยเปลี่ยนได้
อยู่ใน position เออ
นิสัยเปลี่ยนได้คุณวิกรมในเมื่อสถานการณ์มา
<laughs> พอเหตุการณ์
จะ
เออ
วิวิวิสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
เออ ถ้ามองไปอย่างนั้นก็อาจจะ มีวีรบุรุษที่คนทุกคนอาจจะวันนี้มองควานหาตัวแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครที่นั่นไปเนี่ยแล้วฉี อันนี้ก็ต้องอยู่ในคอรมอจีนเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันหูดับตับไหมเลยนะ
อ๋อใช่แต่ว่าก็คนทุกคนก็ฟังสีอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่ปรึกษาของ สีเนี่ยผมคิดว่ากล้ากล้า คุยกับ
อืม
สีมากกว่าลูกน้องทรัมป์ แนะนำทรัมป์
อืม อืมอืม
ตอนนี้ทรัมป์วางตัวเป็นจักรพรรดิตัวจริง
อืมอืมอืม
กลายเป็น คิงแล้วเนี่ยอยู่ไม่มีใครอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาสอนฉัน ฉันเป็นคนกำหนดแต่สีจิ้นผิงเนี่ยผมเชื่อว่าคนรอบๆเนี่ยยังกล้ามากกว่า
อืม อืม อืมอืม ที่จริงพูดถึงโลกในสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม
ถ้าฉีเขาเป็นคนรู้จัก ที่จะใช้โอกาสนี้
อืม
เช่นอย่างกับทรัมป์เนี่ยเขาก็จะหาโอกาสที่จะแสดงที่จะทำให้เกิดนะการ
อืมอืม อืม
พี อาร์ ตัวเอง
อืม
แต่ฉีก็ไม่ใช่ พี อาร์ ตัวเองฉีเนี่ยโดย น้ำหนักโดยประโยชน์ที่สีจะทำได้เนี่ย
อืม
เอออันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดในโลกละไม่มีใครละ
ใช่
ผมยังมองไม่ออกเหมือนกันเลยนะ ว่าถ้าโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วก็เอ่อโอกาสแบบอย่างนี้มันก็ไม่ใช่มีเรื่อยนะ
ใช่ อืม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 
ยูเครนเนี่ยมันก็เป็นจุด เรียกว่าเหมือนจุดระเบิดนะ
อืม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 
ที่ทำให้ ยุโรปเนี่ย จะมีปัญหา
อืม อืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองล้วนแต่เกิดในยุโรป
ใช่
ทรัมป์ก็มองว่าไอ้นี่มันอาจจะนำไปสู่สงครามโลกได้เพราะมันอยู่ในยุโรปไงถ้ามันอยู่ในแอฟริกามันอยู่ในเอเชีย
อืม
ใช่ไหมโอกาสที่จะบานปลายไปถึงขนาดนั้นก็ไม่มีฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าดีนะ
อืม อืม
เออคุณวิชัยลองสายอะไรส่งผ่าน ทาง สถานทูตหรืออะไรยังไงนะ
อืม ไม่มีประโยชน์เสียงเราเนี่ยไม่มีใครฟังเพียงแต่ว่าเราในฐานะเป็นประชาชนของโลกเนี่ย
เออ
มี มันต้องมีความคิดความเห็นที่มันจะโยงใยไปแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสันติภาพยูเครนคงไม่เกิดง่ายๆใช่ไหมหลังจากเหตุการณ์วันนี้แล้ว
ก็มันอยู่ที่การตัดสินใจของสองคนเป็นหลักเนี่ย
อืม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 
ทรัมป์กับปูติน
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเซเลนสกี้ไม่ยอมล่ะ
อืมอืมซึ่ง
ในฐานะที่เขาเขาเป็นผู้นำเนี่ยทรัมป์บอกเออเฮ้ยหรือตัดเค้กตรงนี้ไป
อืม อืม
ให้ทางเอ่อนะปูตินเขาปูตินเขาจะได้เลิกเลิกกันจบจบกัน
อืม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 
แล้วถ้า ถ้าถ้าเซเลนสกี้ไม่ยอมเนี่ยคุณชิชัยคิดว่าไง
อืม เซเลนสกี้ไม่มีทางไม่ยอมถ้ายุโรปมา บอกกับเซเลนสกี้นะว่าอยู่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เซเลนสกี้ต้องหันมาซบอกยุโรป
จบกับยุโรปเออ
ฉะนั้นอยู่ที่ยุโรปยุโรปวันนี้การแสดงออกผู้นำส่วนใหญ่อยู่ข้าง
อืม เออ
ยูเครน
เออฮะ
แต่ขณะเดียวกัน ก็มีเสียงเรียกร้องจากยุโรปว่าต้องมีการประชุมสุดยอดระหว่างยุโรปกับทรัมป์เพื่อจะมา
อืมอืม
หาทางออกเรื่องนี้เพราะเขารู้แล้วล่ะว่ายุโรปรู้เลยว่าปล่อยไปอย่างนี้มันอารมณ์ขุ่นมัวอย่างเงี้ยมันก็จะ
อืมอืม เออ
ยิ่งแย่ลงแย่ลง
เออ
ฉะนั้นถ้ายุโรปกับทรัมป์คุยกันเอายังไงเรามาช่วยกันคิดหาทางออกยังไงทรัมป์ก็จะต้องโยนว่าเฮ้ยยุโรปเนี่ยพวกเองจะต้องหาทางออก พวกยังต้องให้การันตีความมั่นคงให้ยูให้ยูเครนไม่ใช่ให้ให้อเมริกาเนี่ยมัน
อืม เอ๊ะวันนี้คุณทิชัยคิดว่าถ้าเกิดไม่สามารถจะจบงานนี้ได้
อืม
สถานการณ์ยูเครนเนี่ยจะยืดเยื้อ
ใช่
ใช่ไหมแล้วทรัมป์ที่บอกว่าเดิมที่บอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
โอ้ยนั่น
ที่จะจบอ่ะ
อันนั้นตอนหาเสียง
เออแล้วตอนนี้มันเล่นเข้าไปทั้งหมดจะ สองเดือนแล้ว
เดือน อืมใช่
ใช่ไหม เออฉะนั้นวันนี้ทรัมป์ก็
อืมอืมอืม
ถือว่าตัวเองต้องการที่จะจบให้เร็วที่สุดถูกต้องไหม
อืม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 
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะจบอันนี้ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็ต้องมีคนกลาง
อืม
ยุโรปกับจีน คุณวิชัยคิดว่าถ้าสองอันนี้เนี่ย ร่วมมือกันแล้วเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักที่สุดไหม
อืมใช่น้ำหนักมากที่สุด
อืมแต่ให้ลุงสีนี่เป็นหัวหน้า
อืม
นะคุณทิชัยคิดว่าถ้าเป็นเคสอย่างนี้เนี่ยทรัมป์อยากจะใช้บริการลุงสีไหม
โอ้ถ้าหากลุงศรีอาสาต่อสายมานะ
เออ
แน่นอนแต่ ลุงศรีจะมีเงื่อนไขข้อหนึ่งครับคุณวิกรม
เออ เออ
เรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศจะขึ้นภาษีสินค้าจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลวันที่ สี่ มีนาเนี่ย
เออเออ
คุยกันเรื่องนี้ก่อนไหม
เออ
ใช่ไหม
อืม เอออันนี้ตอนนี้จีนเขาก็ เรียกว่าหมัดต่อหมัดเลยใช่ไหม
ใช่
เออ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูสิว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ที่ทั้ง มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
อืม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 
ว่าจีนก็มองว่าทรัมป์เนี่ยมาตืบเขา
อืม
นะในลักษณะของการที่ไม่มีความเสรี ในการการค้าขาย
อืม อืม
แล้ววันนี้ทรัมป์ก็เพราะคุณสุวิชัยคิดว่าทรัมป์เนี่ยจะไปง้อสีเพื่อที่จะมาเคลียร์เรื่องนี้ได้หรือไม่
ไม่ง้อไม่ง้อแลกต้องแลกกันยื่นหมูยื่นแมวทรัมป์อาจจะบอกสีว่ายูช่วยดูนี่หน่อยเสียบอกว่าได้ไม่มีปัญหาก็อยากจะมีสันติภาพในยูเครนอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
ระหว่างเราสองคนน่ะไอ้เรื่อง ภาษีภาษีมันไม่ดีนะมันบรรยากาศมันไม่ดีนะคุยกันหน่อยได้ไหมผมว่ามันต้องเป็นแพ็กเกจ
แต่ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ถ้าเรื่องนี้เหรอถ้าเรื่องนี้ผมคิดว่าเขาไม่ต้องต่อสายตรงหรอกเขาเอาระดับทูตระดับรัฐมนตรีต่อสายกันก่อนได้เขามี
เออ
channel of communication อยู่แล้ว
make sense นะ ให้ริ้วล้อไปคุยที่ว่าเอ้ยหรือสนใจไหม ถ้าสนใจแล้วจะทำยังไง
อืม อืม
นะแล้วก็สามารถที่จะจบได้
อืม อืม
ที่จริงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทะเลาะกันแล้วมันจะได้จบกันแต่ถ้าทะเลาะกันไม่จบกันนี่คนจะตายอีกเท่าไหร่เนี่ยคุณวิชัยว่า
ใช่แล้วก็รัสเซียเนี่ยถ้าสมมติว่าทรัมป์หยุดส่งอาวุธไปนะแต่ยุโรปเนี่ยก็อาจจะส่งไป สู้กันต่ออีกนะนาโต้จะไม่มีความหมายแล้วเพราะอเมริกาบอกแค่ไม่เอานะนาโต้ ฉะนั้นยุโรปก็จะตั้ง ข้อตกลงชั่วคราวที่จะมีกองกำลังยุโรปในการช่วยยูเครน ไอ้ตรงนี้แหละโลกมันจะแตกเป็นขั้วๆใหม่เลยครับ
เอ้ผมถามคุณวิชัยนิดหนึ่งทำไมยุโรปถึงกลัวรัสเซีย ในเมื่อในเมื่อเนี่ย
อืม
หลังจากสงครามเย็นมาแล้วนี่นะนาโต้เขมือบที่ของสหภาพโซเวียตเข้าไปตั้งห้าล้านตารางกิโลเมตรเนี่ยทำไมจะกลัวว่ารัสเซียจะบุกอย่างนี้จะอะไรอย่างนี้ผมผมมองถึงการที่ยุโรปหรืออเมริกากลัวรัสเซียเนี่ยผมว่ามันไม่มีเหตุผล
อืม
เป็นเพราะว่าทำไมคุณวิชัยลองคิดดูสิ เมื่อก่อนเนี่ยสหภาพโซเวียตยิ่งใหญ่
อืม
แต่ตอนหลังเหลือเท่าไหร่
อืม
แล้วถามว่าไอ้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 สนธิสัญญาวอร์ซอ
อืม
สมาชิกก็ไปเป็นเอ่อทำไม ริ้วล้อของ เอ่อ นาโต้ไปหมดละ
อืมอืมอืม
เอ้วันนี้ก็ยังกลัวรัสเซียอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่ออะไรเอ้ผมว่าไอ้อันนี้มันเป็นเรื่องของการเขียนเสือให้วัวกลัวป่ะ
ข้อที่หนึ่งที่ต้องกลัวเพราะรัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก
อืม
สองแนวทางของปูตินค่อนข้างที่จะ มีความต้องการจะขยายอาณาเขต แล้วก็จ้องมา ที่จอร์เจีย นะแล้วก็ทำศึกสงครามกับจอร์เจียมาแล้วนะ
อืม
และเรื่องพอเปิดศึกยูเครนนี่มันก็ชัดเจนว่า ปูตินนั้นไม่หยุดแค่นี้
อืม
และก็สามแน่นอนว่ามันมีความขัดแย้งเรื่องความคิดทางการเมืองปูตินต่อต้านทางตะวันตกค่านิยมต่างๆตะวันตกก็จะวิจารณ์ปูตินเรื่องเผด็จการเรื่องปราบฝ่ายตรงกันข้าม
อืม อืมอืม
คู่แข่งด้วยการก็กล่าวหามีการแอบให้ยาพิษมีการเก็บอะไรต่างๆจริงไม่จริงไม่มีใครรู้ ว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยจะได้รับการร้องเรียนจากนักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียตลอดเวลา
เออ
ว่าอ่านี่คือ สิ่งที่ปูตินทำกับนักการเมืองฝ่ายค้าน และอีกด้านหนึ่งปูตินจับมือกับจีนไปตั้งบริกส์ก็คือการสร้าง
อืม อืม
กลุ่มก้อนที่จะมาท้าทายยุโรป
อืม
นี่ถ้ามองมองว่าถามว่าทำไมยุโรปจึงยังกลัว
อืมอืม
รัสเซียอยู่ทั้งทั้งที่ แตกสลายแล้ว
อืม
ทั้งทั้งที่สหภาพโซเวียตล่มสลายไปแล้วแต่ว่า ฝั่งที่ไม่ชอบ รัสเซียก็จะมองว่าปูติน ต้องการรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตในอดีตเพราะว่าปูตินพูดบ่อย ว่า ประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียตนั้นยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของเรา
เออ
เราเคยยิ่งใหญ่เนี่ยฉะนั้นเราจะต้องทำมันก็เลยเกิดความระแวงสงสัย ในเรื่องต่างๆ พฤติกรรมการกระทำ ของ ตัวปูตินนี่แหละ
โอ้ ก็อันนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการที่อยากจะให้จบ
อืม
ตรงนี้ให้หมดตรงนี้แต่ผมมาดูแล้วนี่ตอนนี้ ทางลงของเซเลนสกี้นี่คุณสุวิชัยคิดว่ามีทางลงให้เขาได้ไหม
อยากถามคุณวิกรมไงทางลงคืออะไร
อืม ผมมองว่า เซเลนสกี้นี่เขา ยังเชื่อว่าเขาจะมี backup จากยิวในอเมริกา
อืม
นะผมคิดว่าเขายังมองว่าเอ่อพวกยิวในอเมริกาเนี่ยจะช่วยเขา นะ
อืม
ที่จะมีใช้อิทธิพลตรงนั้น
อืม
แต่วันนี้เราก็ดูแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะ
อืมอืมอืม
ว่าว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนี่คนมันก็จะตายอีกเยอะ
อืมอืม
ใช่ไหมแล้วคนที่ตายนี่ก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาเหมือนอย่างกับหัวหน้าทะเลาะกันไอ้คนนี้ก็เป็นแค่ประชาชนของประเทศยูเครนกับเป็นคนของประเทศรัสเซียแล้วก็ให้เขามาลบกันโดยที่เขาไม่รู้จักกันแล้วไม่เคยมี
อืม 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 อืม
ความขัดแย้งใดๆเลยเอาคนที่ไม่รู้จักกันแล้วไม่เคยมีความขัดแย้งใดๆเนี่ยไปฆ่ากันเนี่ย
อืม
มันมันเป็นอะไรที่ ผมว่ามันไร้ซึ่งเหตุผลไปคุณสุชัยคิดว่าไง
อืม มันไร้ซึ่งเหตุผลเนี่ยมองในแง่มนุษย์ต่อมนุษย์แต่ว่าในแง่ของอำนาจแง่ของการแข่งแย่งอิทธิพลนั้น มันมนุษย์มันทำสงครามมากี่ครั้งแล้วล่ะคุณวิกรม
อืม
ใช่ไหมมันเกิดมันไม่ได้มีเหตุมีผลนะถ้าถามว่ามนุษย์มันทำไมต้องฆ่ากันเอาแต่มันมีมีสงคราม
อืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมีสงคราม ใน ที่ต่างๆอยู่ทำไมอิสราเอลต้องรบกับปาเลสไตน์นะ มีการถล่มโจมตีกันทำไมมันก็คือเรื่องของ กิเลสมนุษย์และการเมืองที่ต้องการขยายอิทธิพลบารมี ของกันและกัน
แต่ก็ไปมองกลับไปในเนื้อหาจริงๆนะว่าไอ้คนที่มันกำลังไปฆ่ากันแล้วต่อสู้กันเนี่ยมันไม่ได้รู้จักกันมันไม่ได้โกรธแค้นกันเลยนะ
ใช่ เอาในประวัติศาสตร์โลก
เป็นเพียงแต่ว่าเออใช่ไหม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งรู้จักกันที่ไหนล่ะถล่มโจมตีกันเนี่ย
เออ ก็นั่นน่ะสิไอ้นี่มันเป็น
มันก็คือมนุษย์มันก็คือมนุษย์ที่
เออ
ที่มีกิเลสที่ต้องการเอาชนะด้วยอาวุธไง
เออ แหมแต่ผมไปมองว่าไอ้คนที่ไปฆ่ากันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย นะตอนนี้ถึงว่าสิแต่ก็อย่างว่าล่ะผู้นำเขาทะเลาะกัน
อืม
นะไอ้ลูกน้องก็ไปร่วมทะเลาะกันแล้วลูกน้องทะร่วมทะเลาะกันลูกน้องก็ไม่ได้ไปรบกันแต่ให้ประชาชนไปรบกัน
อืม อืมอืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้นะผมมันมองแล้วมันมันมันเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลที่ทำให้คนเหล่านี้ต้องไปล้มตาย
อืม อืม
ใช่ไหมเออ เอาละวันนี้ก็เราก็คงมองในมุมนั้น
วันนี้ขอบคุณมากครับโลกเปลี่ยนสีสวัสดีครับ
ครับ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ